วันนี้เราสั่งเซตอะไรคะเนี่ย
ก็เป็นเซตแพลทินัมทองค่ะ แล้วก็ สั่งโอโทโร่ไม่อั้นด้วย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Wisdom Buffet นะคะ สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้างเราสั่งอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้พิเศษคือมีโอทาโร่สั่งไม่อั้นนะคะ วันนี้กินยังไงให้คุ้มสั่งอะไรที่จะคุ้มสุด เดี๋ยวเราไปดูแต่ละเมนูกันเลยค่ะ ขนมจีนน้ำยาก็มานะคะ ชามตะมุตะมิมากเลย น่ารักมากเลยมาแต่ละคำมาแต่ละจาน ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ